ใครที่ชอบกินเห็ดนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมเปียกบ้านสวนฮกพร Channel เกษตรอินทรีย์วิถีบ้านบ้าน วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ที่จะได้ไปถ่ายทำที่บ้านห้วยเกิ้งนะครับ ไปดูการทำก้อนเห็ดนะครับ เราจะได้พาพี่น้องนะครับ ไปชมเครื่องบด ผสมขี้เลื่อยนะครับ ไปดูเครื่องอัดบีบทำก้อนเห็ด ไปดูแหลกนะครับ ตลอดถึงโรง นึ่งตลอดถึงโรงนึ่งแล้วก็ตู้นึ่งนี่นะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ ในการที่ทำเห็ดอย่างสนุกสนานด้วยกันนะฮะ เผื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ สนใจนะครับเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะฮะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับและยิ่งไปกว่านี้อีกครับ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปกว่านั้นอีกก็คือว่ามี ผู้ที่มีประสบการณ์อยู่กับเราด้วยนะครับ มีประสบการณ์นานถึง 7 ปีนะครับ ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ กับวลีที่ท่านชอบพูดอยู่เสมอว่า ไม่พูดมากเจ็บคอนะครับ ท่านไม่พูดมากนะครับ เจ็บคอ นั่นก็คือน้าวิรัต บ้านนาเรียง หรือน้าป๋องนะครับ เราไปพบกับท่านเลยครับ
เรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญ คือน้าป๋องนะครับน้าป๋อง กำลังอยู่นี่นะฮะกำลังทำงานอยู่ รบกวนนิดนึงครับผม สวัสดีครับน้าป๋องครับสวัสดีครับ อยากจะดูว่าขั้นตอนทำเนี่ยทำเห็ดทำยังไงบ้างครับ
ก็มีส่วนผสมหลักๆนะครับ มี ปูนขาว แล้วก็ยิปซัมปูไม้ แล้วก็ดีเกลือแล้วก็เงินล้านแล้วก็ ตัวสำคัญเลยคือลำอ่อน
ลำอ่อนด้วยนะครับ
ลำอ่อน
ก็ต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับว่าอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ เครื่องเรากำลังเดินนะครับกำลังทำงานอยู่ในเวลานี้นะครับ
ระวังไฟ ดีเกลือกับเงินล้านใช่ไหมเนี่ยผสมในน้ำ กับน้ำตาลที่ผสมน้ำแล้วนะคะ
ไม่หล่นหรอก
อันนี้ส่วนผสม
ก็ส่วนผสมนะครับ ไปใส่เครื่องปั่นนะครับ ใช่ไหมครับน้าป๋องทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญนะครับ
ก็คือปูนขาวที่ตั้งปูไม้นะครับ
สามารถ ทำผสมขวดนะฮะประมาณ50เนาะ
กิโล
100 กิโล
100 โลนะครับเรานะครับ
การเอาน้ำ เกลือกับ ร้านนะครับผม เห็ด
ต้อง
โน้ครับ
ต้องย้ำว่าเงินล้านเนาะ
เดินไป
นะครับทำแบบคนรวยนะครับ ไม่ได้โม้ว่างั้นนะฮะแบบคนรวยนะฮะ ต้องมีเครื่องครับถ้าแบบคนจนก็ต้อง ผสมแบบใช้มือนะฮะ อันนี้เป็นน้ำ
ใส่น้ำตาลนะครับ
ใส่น้ำตาล กากน้ำตาล เข้าไป ถ้าใครอยากจะรู้สูตรจริงๆนะครับต้องมาหาของครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ อยู่ที่ตรงไหนครับที่อยู่ครับ
ก็ที่จากนาเรียงนะครับ
จากนาเรียง
ที่128 หมู่ 11
ไม่ได้ไม่ได้ จำไม่ได้
ที่เรา
จำไม่ได้คิดนะฮะ
ต้องใส่ขนาดไหนคะ
ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ 60-70% นะครับความชื้น
ก็ รวยดีครับ จากกำลังทำงาน อัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ อยู่ในถุงใช่ไหมครับ นะครับ วิธีการทำนะครับเรา มีคนจากต่างประเทศนะครับมาช่วยเราทำด้วยนะครับคลิปนี้พิเศษนะครับ ธรรมดาครับสำลีนะครับ อาจารย์ดารานะฮะ ทำเลยนะครับ
เอ
เรียบร้อยสวยงามนะ เสร็จงานพอฝา บรรยากาศการ
อ่า
บรรยากาศนะครับการทำเห็ดนะครับดูบรรยากาศนะครับมีแต่ปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ผมก็รู้ค่ะ ว่าเห็ดอร่อยแค่ไหน
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญนะฮะ
เห็ดอร่อย
อร่อยครับ
เห็ดอร่อย
คือการทำก้อนเห็ดนะครับ ครับก้อนเห็ดที่ได้นะครับ เราก็เอามาใส่แหลกไว้นะครับเตรียมพร้อมนะครับเนี่ย ที่จะเข้าไปที่
เตานึ่ง
เตานึ่งนะครับไปที่เตานึ่งนะครับ หลังจากทำก้อนเห็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอามาเข้า ตู้
ตู้นึ่ง
นึ่งนะครับ นานขนาดไหนครับ
ประมาณ4 ชั่วโมงครับอุณหภูมิอยู่ที่ 80 ถึง 100 องศา
ครับ
ประมาณ4 ชั่วโมง
แล้วหลังจากนั้นครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาพักเปิดตู้แล้วก็พักก้อนไว้ให้มันเย็นนะยกออกมาเพื่อทำการหยอดเชื้อเห็ด
ครับ แล้วก็ทำยังไงต่อครับ
แล้วก็เราก็จะขนไว้ที่โรงพักก้อนประมาณ45 วัน
โรงพักก้อนนะครับไม่ใช่สถานีตำรวจนะฮะโรงพักก้อนนะฮะ
ไม่ใช่ โรง
โอเคครับอะไรต่อครับ
พักก้อน แล้วก็เราก็มาเคาะก้อนอีกทีหนึ่งประมาณ3-4 วันพอเราก็มาแคะเปิดฝา
ครับ
แค่สำลีเพื่อว่าให้จะให้ดอกเห็ดออก มา
แล้วก็ จบไปยังครับเอาจนออกดอก
ออกดอกก็ประมาณ แค่สำลีแค่ฝาออกใช่ไหมครับแล้วก็ประมาณสัก3-4
ครับ
วันมันจะมี ดอกเห็ดออกมาดอกเล็กๆแล้วก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเราก็เก็บได้แล้ว
เป็นขั้นตอนกระบวนการนะครับถ้าอยากจะทราบเพิ่มเติมนะครับ ต้องติดต่อทางไหนครับ
ติดต่อมาที่ทางคริสตจักรห้วยเกิ้งก็ได้นะครับ คุณนำพรห้วยเกิ้ง
ครับ
ทางอาจารย์ธนาแล้วก็หรือว่าติดต่ออาจารย์เปียกเลยก็ได้
ได้ครับได้ครับติดต่อมานะครับถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับวิธีการทำหรือต่างๆรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นเพียงเบสิกขั้นต้นครับในการทำก้อนเห็ดนะครับ
แค่
โอเคครับวันนี้ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
แชร์และกด Subscribe นะครับ
สับหัวตะไคร้นะครับ
ครับ <laughs> สั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
นี่ กดกระดิ่ง
เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีเครื่องโม้นะครับเครื่องโม้หรือเครื่องปั่นนะฮะ
เครื่องโม่
เครื่องโม้นะครับโอ้ย
โม้หน่อยขี้โม้ไปนะ
ขี้โม้ เห็นอาจารย์อะไรเป็นขี้โม้เลยอ่ะ